เห็ดเหลียงจ้ะพี่น้อง มาเบิ่ง
เอ้ย
มึงดู โอ้ย สะออนคัก
คิดยากแล้วว่าด่ามัน
สวัสดีจ้า พามาเก็บเห็ดเหลียง เห็ดมันปู เห็ดมันปูบ้านเฮาเพิ่นเอิ้น ข้อหัก บ่ได้เอามีดมา ขอเด็ดเอาแหน่เด้อ เก็บเห็ดบ้านนี้เพิ่นบ่เอาขาไปนำเด้อจ้า จ่งไว้กินปีหน้า จ่งไว้กินปีต่อไปนำเนาะ นี่ เอาขี้ดินเอาขามันออก สะออน เห็นแต่เขาเจ้า ได้เฮแต่เขาเจ้าเนาะ เอา มันหยังล่ะ ไฟดูด <laughs> มาเก็บเห็ดกับไฟดูด
เป็นโรคจิต สนิทไฟดูด อยู่ในป่าก็สะเดิด
ดอกมาทางเทียน ดอกไม้ป่ามาเด้อจ้ะ เหลียงงามคัก หม่องนี้มันก็บ่อันนี้นะ เบิ่งอันจุ่มนี่กัน
มีอยู่ติเอาพุ่น
งามขนาดน่ารัก
คิดยาก คิดยากเสาร์อาทิตย์กูสิบ่ฮู้บ่ หูสิบ่ได้อยู่เป็นสุข
เห็ดมันปูคือดอกใหญ่แท้
เห็ดมันปู เห็ดมันปู เท่าไร เห็ดมันปู เห็นไหม เห็ดมันปูได้เนี่ย
หมู่ใหญ่บ่ล่ะ
หมู่
หมู่ใหญ่บ่
20 ดอกได้มั้ง ลืมมาเลย
พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดมันปูกลุ่มหนึ่ง สองกลุ่ม ดอกกำลังงามๆ เบิ่งนะ ให้เบิ่งใกล้ๆ เปรียบกับนิ้วมือ ใหญ่กว่านิ้วมืออยู่เนาะนิดนึง พุ้นนะ ใหญ่ก็กำลังเก็บ นั่นทั้งดากนั่นดอกหนึ่ง
ถ่ายดีๆ ถ่ายแบบแปลกๆ ดูกว่าค่าเลย
เฮ้ย บัดสิได้คลิปอันนั้น 100,000 บัดสิได้เด้ ยอดวิว 100,000 เด้อจ้านี่ พุ้นน่ะ แสนล้านวิว ป่าสนจ้ะ พู้นเหลียงๆ กลุ่มหนึ่ง ตาคือดีแท้
ใช่ล่ะ คือตาดีแท้ เอา เป็นตาพามาเก็บเห็ดอยู่ตอนนี้
<laughs> พุ้นน่ะจ้า เหลียงๆ
โอ้ เป็นตาพามาเก็บเห็ดอยู่ ตาดีปานนี้ ตาหาเห็ดอยู่ ว่าซั่น ตาหากินอยู่ติ
ตาหากินเลยนี่ ไล่ติ บ่ มึงดู นี่ พ้ออีกแล้วกลุ่มหนึ่ง พุ้นน่ะ นางปาดอยู่ทางพุ้นก็มี
ถ่ายดีๆ แล้วเป่าแตก <laughs> ปัดเอาลงวิดีโอไป เฮ้ย ยายตีข่อย
เอา ลืม ว่าติ โอ้ย ป่าบ้านนี้ก็ประมาณนี้ละจ้า ฮกแน่ หม่องบ่ฮกก็บ่ฮก หม่องแปนก็แปน หม่องฮกก็ฮก พุ้นน่ะ ดอกไม้ป่างามคัก โอ้ย เห็ดใหญ่เกิดจ้าพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ อย่าปากแฮง อย่าปากแฮง เห็ดใหญ่เกิด
เอา แต่ว่ามันเป็นเห็ดขมนี่นะ
สรุปผลงานจ้า นี่ เห็ดเผิ้ง แนวใดมื้อนี้ไปป่า